อืม
แม่ค้าเปิดร้านยังครับ
เปิดแล้วจ้า
แล้ววันนี้มีอะไรขายครับ
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมาระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมาระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หัน
มา
มา ระเราหน่อย
รักเราหน่อย คูล